And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก่อนเข้าไปดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย กดแล้วใช่ไหมงั้นไปรับชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง BossjalenEnzo ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเอ็นโซ วิธีการเดินเกมเทคนิคต่างๆนะครับ ในแรงค์คอนประมาณ สามสิบ ดาวนั่นเอง โดยเปิดมาเนี่ยแล้วก็ฟาร์มสองกองเลยครับผมโดยลาก creep เข้ามาในพุ่ม แต่ว่ารอบนี้ผมพลาดนะครับผม เมื่อกี้ผมยืนชิดพุ่มเกินไปครับผม buff ฟ้ามันเลยไม่เดินออกมานะ ก็เลยตีไม่ถึงตัวเล็กเลย ก็เลยเลือกจะฟาร์มฟ้าไปเลยแล้วกันแล้วค่อยต่อไปตัวที่สองครับผม โทษฐานที่เราฟาร์มช้านะครับ mage ก็เลยมาแท็กกลางเอาซะเลย เพราะว่าเราไปเอากลางช้านั่นเอง <laughs> เศร้าใจ แต่ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็หนีไปฟาร์มต่อเลยครับ สวยครับผมแหมนึกว่าจะเสีย first blood อย่างเดียว ในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับผม ฟาร์มยาวๆเลยก็ได้นะ เพราะว่าเอ็นโซในช่วงต้นเกมเนี่ยเราไม่ค่อยมี damage แทบจะไม่มีเลยแหละ เราต้องมีของประมาณสักเจาะเกราะเล็กก็น่าจะบวกได้แล้วนะครับ เสียดายครับคลิปนี้ผมเอ่อไอโปรแกรมอัดของผมมันไม่อัดเสียงเกมมาด้วยแม่ ดูแบบโคตรคอเกมเลยครับผม ช็อตนี้ก็กลับไปฟาร์มเลยครับผม ถ้าไม่มีอะไรทำก็นั่นแหละครับ หาเงินไปเรื่อยๆเลย เอ็นโซเราควรมี blue ใช้ตลอดเวลานะครับ เพื่อการใช้ skill ที่ต่อเนื่องนั่นเอง ในช็อตนี้นะครับ ผมเห็นว่าซาต้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยเปิดด้วย ulti เข้าไปเลยครับ เพื่อกันเขาหนีนะ แล้วก็ mage เรา stun สวยครับผม ได้มาสองตัว ชืบเทคนิคปาโซ่ไกล ป้ายพอเสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อครับผม ในเกมนี้เราโดนแก้ทางหลายตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคิวเลนไฮยาเตะ แล้วก็ซูเปอร์แมนนะ ตัวพวกนี้เอนโซจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ช็อตนี้เหมือนว่าเราจะได้ซาต้า ดึงมาให้เพื่อนยำเล่นครับผม เรียบร้อยครับตาย แน่นอนครับผมด้วยความที่เป็นเอนโซแล้วไหลขนาดนี้ต้องได้ซูเปอร์แมนมาด้วยแล้วแหละ พอไม่มีอะไรทำแล้วครับก็เก็บ object เลยครับผม เอามังกรมาเพื่อ buff เงินนั่นเอง เอ็นโซในเกมนำเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าว่างก็ฟาร์มเลยครับผม เราต้องรวยไว้ก่อน ในช็อตนี้ยีน่าเขาพลาดนะครับ เขาฝืนที่จะเอา creep จนผม kite จนเลือดเหลือน้อยแล้วก็โดนปิดสกอร์ไปอย่างง่ายดาย ในการเล่นเอ็นโซเนี่ยมันไม่มี combo ตายตัวนะครับ แต่ว่ามี combo อยู่ชุดหนึ่งที่ใช้กันบ่อยมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนมาอีกรอบนะครับ โดยจะสอนวิธีการเล่นแบบละเอียด การ combo skill อะไรต่างๆ นานาเลยครับผม ช่วงเมื่อกี้ก็เกิด fight เล็กน้อยนะครับผม ไม่ต้องรีบครับผมใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มไปครับผม อือหืออยู่กันเต็มเลย เรารีบเคลียร์ wave แล้วก็ไปเอา blue ต่อแล้วกัน ไอ้เจ้าตัวเอ็นโซของเราเนี่ยจะเก่งในช่วงประมาณนี้นะครับผม ช่วงประมาณเอ่อเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีเงี้ยเราจะมีของแล้วเราจะสามารถไล่ฟันไล่ฟาดได้รัวๆเลย ช็อตไหนเล่นได้ก็เล่นครับ เล่นไม่ได้ก็ปล่อยไป อือหือไอ้ไฮยาเตะฆ่าเพื่อนฉันได้ยังไง ชืบนี่ไง ตายซะ ปัง อ้าวจู่ๆก็ได้ของแถม เฮ้ย ตาย เฮ้ย เสียวซาต้าบินมามากเลย ในช็อตนี้นะครับ ผมไม่รีบปาโซ่ใส่ไฮยาเตะเพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยสามารถหนีเราได้ รอจังหวะที่มั่นใจครับผม กลับมาแล้วไปเราไปหาฟาร์มกันต่อเลยครับผม อืม เหมือนจะมีไฟด้านล่างเฮ้ยไปดัก blue ดีกว่า เอ็นโซเนี่ยผมว่าเป็นอีกตัวเลยนะที่ดักพุ่มแล้วโหดมาก แต่ก็อยู่ที่ของด้วยแหละครับ ฮันแน่ซาต้าแหลมเราเราอะ แห้งไปดีครับ ผมมองว่าเอ็นโซเป็นตัวแก้ทางของซาต้านะครับ ถามว่าแก้ทางยังไงน่ะเหรอ คือเอ็นโซเนี่ย skill สองของเอ็นโซนะครับ ถ้าเราเกี่ยวโดนเนี่ยเราสามารถงัดมาด้านหลังได้ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละทำให้ซาต้าไม่สามารถ combo ต่อได้ครับผม อย่างประมาณว่าซาต้าเขาใช้ skill ไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วเราโซ่ติดอยู่เงี้ย เราก็สามารถทำลายตำแหน่งเขาด้วยการดึงไปทางอื่นได้ครับ แล้วซาต้าเขาก็จะตกเครื่องครับผม ในพอซาต้ามันบินไม่ได้มันก็จะแห้งครับผม จริงๆช็อตนี้ไม่ควรเข้านะครับ เราทั้งๆที่เห็นเขาอยู่กันสามตัวแต่เราก็ยังห้าว แล้วเลือดเราไม่เต็มด้วยก็ต้อง <laughs> ตายไปตามระเบียบครับผม อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้ววะ ไม่เป็นไรครับผม ตายก็เกิดใหม่ ไปฟาร์มกันต่อเลย เรียบร้อยครับ โซ่เกี่ยวโดนยีน่าครับผม สวย ดูสิครับ นี่คือ damage เอนโซพอของเกิดนะครับ มีแค่เจาะเกาะเล็กแล้วก็โอมิอาร์มก็ตีแรงมากแล้วครับ หืมซูเปอร์แมน หนีไม่ได้ นี่เลยครับ พอเกมนำทำอะไรก็เท่ครับผม ในช็อตนี้ผมพลาดครับผม เพราะว่าโดนซาต้าบินเต็มๆเลย ในความคิดผมเนี่ยคือผมกะจะปาโซ่ให้โดนแล้วก็ปิดสกอร์ซาต้าใช่ไหมครับ แต่ว่าปาโซ่ไม่โดนครับ แล้วพอกดหนึ่งเข้าไปเนี่ย เราก็หนีออกมาไม่ได้นะครับ เราก็จะแห้งแบบนี้เลยครับ โอเคครับผมมาช่วงนี้อยู่ประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ วิ ก็เป็นช่วงกำลังจะเข้า late game แล้วนะครับ ซึ่ง late game เนี่ยเอ็นโซก็ตีแรงนะ แต่ว่า ฝั่งนู้นก็จะตีแรงกว่าเช่นกัน ซึ่งด้วยความที่เป็นคิวเลนด้วยเนี่ย เราสามารถโดน burst ทีเดียวตายได้เลยนะ แล้วก็ late game พยายามอย่าเดินคนเดียวบ่อยครับผม เพราะว่าตัวเราบางมากเลย ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะ อือหือ ทีเดียว ผมก็จะสวนนะครับ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ โอเคครับผม พอได้เซตเหมือนต้นคลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนออกของต่อนะครับ โดยเจาะกอเล็กเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นมุรามาสะนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตีได้ทั้ง carry mage แล้วก็ทั้งแท้งให้เข้าด้วยครับผม และก็ดาบตรงนี้นะครับผมให้เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะออกเป็นดาบคลิหรือดาบแดงหรือว่าตัดเลือดก็ตามความชอบเลยครับผม ต่อไปนะครับผมให้ขายดูดเลือดทิ้งครับผม แล้วก็สามารถออกเป็นเกาะเกิดเคียวหรือว่าหมัดก็ได้ครับผม ตามความชอบเลย โดยชิ้นสุดท้ายผมขอแนะนำให้เป็นของกันนะครับผมว่าเราจะเอา damage ล้วนเนี่ยแล้วก็ถ้าเรามี damage เยอะเนี่ย แต่เราไม่ได้เล่นเนี่ย เราตายก่อนแล้วมันก็ไม่มีความหมายครับผม ด้วยความที่เป็นเอ็นโซเนี่ยเราปาโซ่ครับผม ถ้าโซ่โดนอะไรก็ง่ายขึ้นครับ กด skill หนึ่งอ่ะแล้วเรากด ulti ทัน แล้วก็ฆ่าได้ครับผม โดยช็อตนี้ไม่ต้องกด skill สองก็ได้นะ damage เราแรงแล้ว พอถึงช่วง late game แล้วนะครับผมทำอะไรก็ไม่ควรประมาทนะ เพราะว่าการพลาดครั้งเดียวของเราเนี่ยอาจเป็นการจบเกมได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับในเกมนี้เราพยายามอย่าเปิดตำแหน่งบ่อยนะครับผมให้เพื่อนเราเปิดให้ก่อนแล้วเราค่อยเล่นตามนะครับ เรารอเล่นจังหวะสอง อ่าในช็อตนี้นะครับ โซ่โดนยีน่าก็ตายตามระเบียบครับผมด้วย damage เอ็นโซ late game เนาะ ตอนนี้เราสามารถฆ่าใครก็ได้แล้วนะครับ แล้วเออใครก็ฆ่าเราได้เหมือนกัน <laughs> ในช็อตนี้มาดักพุ่มนะครับ เพราะผมคิดว่าคิวเลนเนี่ยน่าจะมาเอา creep เล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแท็กกลางอยู่ยังไงก็ต้องมาเอา creep เล็กแน่นอนครับ นั่นไงครับมาแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบตายซะ เกมนี้เราโชคดีนะ เราไม่เจอซาต้าช่ำๆ ไม่งั้นเมื่อกี้ผมน่าจะตายแล้วครับผม เดี๋ยวพอได้เกาะเกิดแล้วค่อยห้าวก็ได้ครับผม ในช็อตนี้นะครับพลาดมากเลยครับผม โซ่เกี่ยวโดนซูเปอร์แมนครับผม กดล้างไปทีหนึ่งอะยกไม่ขึ้น กด ulti ไป ล้างโซ่อีกทีนี้แห้งครับผม แต่ถ้าถึงไม่กดล้างเนี่ยยังไงผมก็ตายนะครับ เพราะว่ามีไฮยาเตะอยู่ ไม่น่าเลย ในช็อตนี้นะครับ ควรไปเอามังกรนะครับผม ให้ carry เราได้ยิงฟรีนะ น่าจะจบเกมได้เลย พอยิ่งช่วง late game เนี่ย ตัวที่จะแบกไม่ใช่เราครับผม คือ carry นะครับผม ว่า late game เนี่ยเอ็นโซเล่นยากมาก ในช็อตเนี้ยดีนะที่เรามีตายเกิด เราโดนซาต้าบินเต็มๆเลยครับผม แต่ว่าก็รอดไม่ได้เนาะ มีตายเกิด ชิบหายแล้ว ยีน่าตุ๋ยบ้าน เดี๋ยวผมออกเป็นเคียวนะ เพื่อกันตายนะ ยีน่า late game ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ damage ยีน่าในช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าขอแค่ถ้าเราโดนใบทีเดียวเราก็ตายได้เลยนะ แต่ว่านี่เขาไปเราไม่ได้ครับผม เราโซ่โดนด้วย ตาย ในช็อตนี้เพื่อนเราทำสวยมากครับผม ตายกันสี่เลยฝั่งโน้น เดี๋ยวรีบไปเติมกลาง จังหวะนี้ต้องฆ่าได้แล้วแหละซูเปอร์แมน หืม โคตรเกลียด วิ่งเร็วนักวิ่งเร็วหนา น่าจะจบเกมแล้วครับผม เพราะว่ามี wave ดันมานะ แล้ว carry กับป่าก็อยู่ครบจังหวะนี้ กด skill ตีเลยครับผม ป้าง ป้าง เรียบร้อยครับผม จบเกม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย เล่นพันตาดาวเท่าเดิม แม่เซ็งจริงๆ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ตอบเสมอครับผม บ๊ายบายจ้ะ